Mtisubishi Spaec Wagon ครับ ปี 05 ตัวท็อปสุด สีสันรอบคัน 95% บวกๆเลยครับ เงาเงาฉ่ำๆเลย แม็กเดิมโรงงานยางยังดีครับ มีดอก เล่มพร้อมเอกสารครบครับ ภาษี 67 ภายในเบาะหนังสวยสะอาดครับ ระบบแอร์3จุดครับ รอบคันเย็นฉ่ำๆ เกียร์ออโต้ วิทยุจอ2ดิน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบหมด 4 บาน ปรับเบาะข้างไฟฟ้าใช้งานได้ พับเบาะข้างไฟฟ้าใช้งานได้ เบาะ3แถวปรับพับเรียบได้ครับ กุญแจรีโมท ระบบเซ็นทรัลล็อกใช้ได้ปกติ ทรงดีครับ สายครอบครัวสวยๆเลย ขับขี่ดีมากครับ ช่วงล่างดี สีสันสวย ประมาณนี้เลยครับ พวงมาลัยมีลอกล่อนบ้างตามการใช้งานนะครับ ติดนิ่มๆนะครับ เครื่อง เสียงเครื่องนิ่มๆเงียบๆเลย นี่ประมาณนี้เลย รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสวีทโฮมปาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ ทรงดีสีสวยครับ เหมาะกับสายครอบครัวครับ ขายกันถูกๆเลยครับ เล้าๆเลย